สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันนะฮะ มาอัปเดตกันหน่อยกับพระอาปิดตาจินดามณีนะฮะหนุมานพันล้านนะครับ นะครับนะอ่าวันนี้ครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันพี่ๆนะครับยี่สิบเอ็ดรายการพอดีเลยนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ เพราะเรามากันแค่สี่สิบองค์นะ ตอนแรกตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบองค์สุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้พี่ๆกันอีกหนึ่งรอบครับ มารับชมไปพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ รายการแรกครับ เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ครับนี่ รายการนี้นะครับ เป็นเนื้อก้นครกนะฮะ ผสมจินดามณีครับ องค์น้ำเงินนะพี่นะกำไรเงินคู่แข้งเงินคู่นะฮะหลังฝังเพชรหนุมานป้ายรวยเงินทองนะครับ ฝังทั้งคู่เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบเจ็ดครับรายการนี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่นะครับนะราคาพิเศษนะครับกับงานกำไรเงินคู่และแข้งคู่นะครับเงินนะรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบเอ็ดรายการนี้ถือว่าเป็นเงินจัดเต็มเลยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อ masterpiece องค์ดำกำไรเงินคู่แข้งเงินคู่ป้ายรวยเงินคู่นะครับฝังเพชรนะสี่เม็ดนะรายการนี้เปิดราคาพี่เหมือนเดิมเนี่ยสามร้อยแปดสิบบาทนะครับสามร้อยแปดสิบบาทเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะสวยงามพี่นะครับ นี่ฮะรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับรายการนี้ก็สวยไม่แพ้รายการอื่นเหมือนกันครับกับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบเก้า รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับปั่นนาคนะครับรายการนี้ตะกรุดทองทิพย์สองดอกฝังเพชรแข้งทองคู่น้ำโมนะครับ นี่ฮะฝังน้ำโมนะครับรายการนี้ สวยๆเลยละรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่สามร้อยบาทเท่านั้นฮะรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่กับที่ห้าครับรายการที่สี่ที่ห้านะครับซึ่งจะเป็นรายการเดียวกันนะพี่นะนะอีกรายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันกับรายการเนื้อสายรุ้งองค์น้ำเงินตะกรุดล้อมหกดอกครับนะตะกรุดล้อมหกดอกนะพี่นะเลขค้นเบอร์สี่สิบสามกับเลขค้นเบอร์สี่สิบสี่ครับเลขเรียงกันเลยนะฮะรายการที่สี่กับที่ห้ารายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ นี่ฮะรายการที่สี่กับที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบเก้ารายการที่หกนะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคลร้อยแปดหน้ากากทองแดงลงยาครับรายการนี้ราคาเดิมครับนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพี่ชายนะครับสำหรับรายการนี้ครับนะลงยาจีวรด้วยนะครับรายการที่หกนะ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดก็สวยไม่แพ้กันพี่กันเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้าหน้ากากทองระฆังเนื้อชานหมากครับรายการนี้รายการที่เจ็ดนะครับแบ่งปันเหมือนเดิมครับราคาพิเศษนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้ารายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะฮะได้สวยๆไปบูชาเลยนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดรายการนี้ก็ปัดหน้าพี่นะครับนะอ่าเหมือนกับองค์ที่สามนะครับรายการนี้เลข code number หนึ่งร้อยแปดนะครับรายการนี้เอาไปพี่ชายสามร้อยบาทนะครับรายการที่แปดนะครับต่อมารายการที่เก้าครับรายการที่เก้ารายการนี้เลข code number หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับรายการที่เก้ารายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าทองกำไรเงินคู่ฝังเพชรแข้งทองคู่นะโมฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายผมขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการนี้นะอ่านี่ครับ ต่อมาครับรายการที่สิบครับรายการที่สิบองค์นี้เหลืออีกหนึ่งองค์นะพี่นะเลข code number แปดสิบเก้ากับเนื้อผงจินดามณีองค์แดงกำไลทองทิพย์คู่สะดือพลอยน้ำเงินครับรายการนี้แบ่งปันให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับสองร้อยห้าสิบบาทนั้นพี่ชายสำหรับรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เลข code number ไว้ที่สี่สิบเจ็ดครับรายการนี้นะฮะเป็นเนื้อสายรุ้งองค์แดงกำไลเงินคู่แข้งคู่ครับนะรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทที่พี่นะนี่เงินคู่นะนี่ครับ รายการที่สิบสองกับสิบสามครับสิบสองกับสิบสามก็เป็นรายการเดียวกันพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับนะจะเป็นเนื้อผงงาช้างคุกจีวรหลวงปู่ตะกรุดทองทิพย์แปดดอกกำลาแล้วก็หน้ากากอัปปาก้าสะดือนะฮะนี่หน้ากากอัปปาก้านะครับ นะครับรายการนี้นะครับนี่หนุมานฝังพลอยด้านหลังนะครับรายการที่สิบสามกับเอ้ยสิบสองกับสิบสามฮะสิบสองเลขคนเบอร์เจ็ดสิบห้านะครับสิบสามเลขคนเบอร์เก้าสิบสี่ครับนี่เอาไปพี่ชายนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะฮะรายการถัดไปพี่รายการที่สิบสี่นะองค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันกับเลข code number ยี่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดก็นะตะกรุดทองทิพย์สองดอกนะฮะหน้ากากทองระฆังพี่รายการนี้นะแบ่งปันให้พี่นะฮะที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพี่ชายรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับเลข code number หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับนะสิบห้าอ่าสิบห้ากับสิบหกนี่ฮะสิบห้า สิบหกเป็นรายการเดียวกันพี่ชายนะครับสิบห้า สิบหกรายการเดียวกันแบ่งปันให้พี่นะครับองค์ละสองร้อยยี่สิบบาทแล้วกันนะครับนะรายการที่สิบห้านะครับยี่สิบเจ็ดเลขโค้ดจะเป็นยี่สิบเจ็ดรายการที่เฮ้ยอันนี้อันนี้ขอขอสองสามสิบนี่ขอสองร้อยแปดสิบแล้วกันนะอันนี้ขอสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะเลขแปดนี่อ่าไป นะครับนี่ สองร้อยยี่สองร้อยห้าสิบนะเลือกเอาพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดรายการนี้ครับนี่นะเงินเต็มสูบนะครับเลขโค้ดเบอร์แปดสองกับเนื้อผงแร่เหล็กนะพี่เงินเต็มสูบฮะนี่ฮะป้ายเงินป้ายรวยในเงินนะครับนะกำไรเงินแค่เงินนะครับเนื้อเหล็กนะพี่นะฝังเพชรอีกสี่เม็ดนะฮะ เลขโค้ดเบอร์แปดสิบสองครับรายการนี้นะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพี่นะเต็มสูบนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปพี่รายการที่สิบแปด สิบแปดเนื้อสายลุงองค์เขียวมรกตนะฮะตะกรุดเงินแท้สามดอกฮะเอาไปสามร้อยเอาไปเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทพี่สองร้อยแปดสิบบาทพี่เลข code number สี่สิบเก้าครับนะฮะรายการที่สิบแปดนะครับต่อมารายการที่สิบเก้าครับ สิบเก้าเลขค้นเบอร์สี่สิบแปดครับเนื้อชั้นหมากหน้ากากทองระฆังครับ รายการนี้รายการที่สิบเก้านะครับนะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการนี้นะเงินเต็มสูบนะเลขค้นเบอร์สามสิบสี่กับเนื้อนะครับ masterpiece องค์ฟ้ากำไรเงินคู่แข้งเงินคู่รวยป้ายรวยเงินคู่พี่ฝั่งเพชรสี่เมตรนี่ฮะรายการนี้ก็เอาไปวิชาเหมือนเดิมครับสามร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะเกือบสมบูรณ์แบบกับรายการนี้เนื้อองค์ดาราเลยนี่ฮะเนื้อจินดามณีองค์ดาราเลยพี่นะแต่แค่แข้งเนี่ยหายไปพี่แข้งนี่หายไปนะที่เหลือสมบูรณ์แบบนะแข้งนี่หายไปผมขอเท่าทุนนะครับองค์นี้ผมขอเท่าทุนขอที่สองร้อยยี่สิบนะเท่าทุนนะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่สำหรับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้มีให้พี่นะครับยี่สิบเอ็ดรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ